โอ้ยดราม่าถล่มด้วยคำพูดที่ไม่สุภาพสงสารเข้มเข้มรอมานานแล้ววันนี้มีแต่ความเสียใจดูหน้าตาสิที่ถ่ายรูปเนี่ยมีแต่ความหม่นหมอง เหมือนกับหนิงอะชอบไปบังคับให้เด็กสองคนเนี่ย
จริง
ต้องทำอะไรด้วยกัน
บังคับให้เขาจิ้นกันเราฟังแล้วเรารู้สึกไง
มันคืองานที่เขาทำเราอยู่ในฐานะผู้จัดเราก็ต้องทำ พี อาร์ แฟชั่นเซ็ตเนี่ยถ่ายพี่ใหญ่อมาตย์ถ่ายให้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแต่ว่าหนิงเองอะหนิงลืมที่จะเอามาลงคนที่รักคู่เขาก็ถามว่าเอ๊ะไม่มีงานเข้มมุกเลยเหรอลืมว่ามันมีเซตนี้ก็เอามาเอามาเสิร์ฟให้กับน้องๆแฟนคลับซึ่งคนที่รักคู่เขาอะอ่ะร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ยังมีเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ถูกป่ะแต่พอวันหนึ่งที่มันเหมือนน้องมุกดามีการให้สัมภาษณ์ว่าโอเคมีใครเข้ามาขายขนมจีบน้องก็แค่แบบดูดูอยู่ซึ่งน้องโตมากแล้วมีสิทธิ์ที่จะดูใครน้องไม่ได้บอกว่าน้องคบกับใครแล้วเป็นแฟนกับใครก็จะมีแบบโอ้ยดราม่าถล่มด้วยคำพูดที่ไม่สุภาพในลักษณะว่าสงสารเข้มเข้มรอมานานแล้วแล้วก็แบบเข้มเนี่ยทุกวันเนี่ยมีแต่ความเสียใจดูหน้าตาสิที่ถ่ายรูปเนี่ยมีแต่ความหม่นหมองซึ่งรูปมันถูกถ่ายไว้เป็นปีแล้ว คิดเองเออเองแล้วก็เขียนแบบว่าเหมือนกับหนิงอะชอบไปบังคับให้เด็กสองคนเนี่ยต้องทำอะไรด้วยกันแล้วก็มาใช้คำพูดที่ค่อนข้างไปในทางที่ดูถูกเพศแม่หนิงก็เลยขอเขียนซะหน่อยคือเวลาเราเสพงานของศิลปินอะทุกคนมันมีคู่จิ้นอยู่แล้วอะใช่ป่ะแต่เราก็ต้องเคารพในพื้นที่ของแต่ละคนหนิงเชื่อว่าศิลปินไม่ว่าจะเป็นคู่ไหนเขาก็จะอยากได้รับพลังงานบวกๆตอบกลับเช่นเดียวกันแรกสุดรูปเนี่ยหนิงอาจจะให้เขาโพสต์แยกกันเองด้วยซ้ำนึกออกป่ะแล้วหนิงกับโพสต์แค่รูปเดียวแต่ปรากฏพอมันเป็นประเด็นขึ้นมาหนิงบอกไม่ต้องโพสต์ละทั้งคู่เพราะว่าหนิงไม่อยากให้คอมเมนต์เหล่านี้ไปเขียนอยู่ในหน้าโซเชียลของเขาเองแล้วเขาต้องอ่าน แล้วเด็กคู่เนี่ยในในมุมนึงที่ผ่านมาที่เคยถูกแบบถล่มกันมาเชื่อไหมว่ากว่าเขาสองคนน่ะจะผ่านเรื่องราวเหล่านี้มาได้อ่ะแทบจะ ใช้คำว่าอะไรอ่ะมีแต่ความ
ดาว
ดาวอ่ะเออแล้วกลายเป็นว่าเราอ่ะเป็นเป็นเหมือนผู้ปกครองในวงการเขาเราก็ต้องคอยแบบประคองทางนี้พอทางนี้ดีขึ้นเอาทางนี้ดาวพอทางนี้ดีขึ้นเอาทางนี้ดาวกว่าที่เขาจะกลับมาเป็น buddy แล้วทำงานด้วยกันแล้วก็มีรอยยิ้มมีความสุขใช้ชีวิตกันได้อ่ะคนที่คอมเมนต์อ่ะไม่ได้รู้ว่าเราผ่านอะไรมากันบ้าง
บังคับให้เขาจิ้นกันเราฟังแล้วเรารู้สึกไง
มันคืองานที่เขาทำเราอยู่ในฐานะผู้จัดเราก็ต้องทำ พี อาร์ ในส่วนของงานที่มันจะต้องต้องทำแล้วในการทำงานอ่ะมันไม่ใช่อยู่ที่เราเพียงคนเดียวมันอยู่ที่การตลาดของช่องด้วยว่าจะวางแผนทุกอย่างให้มันเป็นไปยังไงคอมเมนต์พวกนี้หนิงปล่อยผ่านอยู่แล้วค่ะตัวหนิงเองอ่ะเจออะไรแบบแรงๆจนมันไม่สามารถทำอะไรหนิงได้แต่แค่หนิงรู้สึกเสียใจตรงที่ว่าหนิงไม่อยากทำให้เด็กๆอ่ะเขาต้องมีความรู้สึกอะไรที่มันที่มันแตกแยกกันอีกเพราะว่าเร็วๆนี้เดี๋ยวเขาก็อาจจะต้องกลับมาทำงานด้วยกันอีกต้องบอกว่าแฟนคลับเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ยังรักเขาอยู่โหอันนี้หนิงชื่นใจมากขอบคุณมาก